สวัสดีครับ ผมก็เต๋า Country Boy นะฮะ และเราอยู่กับ Country Boy Review นะครับ ก็จริงๆ คลิปนี้ไม่ได้เป็นรีวิวหลักหรืออะไรยังไงนะครับ เพราะว่าผมทำรีวิวตัว Cougar QBX mini itx ไปแล้วนะครับ ตัวนี้ในคลิปที่แล้วไปชมกันก่อนได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ทางนี้นะครับ ด้านบน ในคลิปที่แล้วผมก็บอกว่าเดี๋ยวเราจะย้ายคอมของผมจากเครื่องใหญ่เครื่องนี้เนี่ยมาอยู่ในเคส mini itx ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเคสตัวนี้เนี่ยมันเป็นไซส์ใหญ่แล้วเราจะย้ายทุกอย่างมาอยู่ในตัวเล็กได้ยังไง ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าข้างในเนี่ยผมอัปเกรดเป็นเมนบอร์ดไซส์ mini itx เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เช็คทุกอย่างแล้วว่าอุปกรณ์ที่อยู่ในเครื่องนี้สามารถย้ายมาไว้ในตัวนี้ได้หมดเลยนะครับ โอเคครับไม่พูดมากแล้ว เดี๋ยวเราจะขอทำการรื้อเจ้าเครื่องนี้ออกมาก่อน แล้วก็เอามาย้ายใส่ตัวนี้กันนะครับ ครับเห็นไหมครับเนี่ยไซส์แค่นี้เองเมนบอร์ด mini itx นะครับ อันนี้ผมอัปเกรดข้างในเรียบร้อยแล้วแต่อยู่ในเคสใหญ่เราก็เลยจะย้ายมันไปเคสเล็กโอเคครับก็เรียบร้อยแล้วโล่งเลยนะครับ อุปกรณ์ที่เราถอดมาใช้เวลารื้อไปทั้งหมดประมาณ สิบ นาทีไม่เกินนะครับ ก่อนที่เราจะไปประกอบลงเครื่องใหม่เนี่ยผมขอเอาไปทำความสะอาดก่อนสักครู่นะครับ
A few moments later.
โอเค เรามาเริ่มกันเลยครับ โอเค เรียบร้อยเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับกับสำหรับการย้ายคอม ย้ายฮาร์ดแวร์ คือย้ายคอมนั่นแหละจากเครื่อง Cooler Master ที่เป็นไซส์ Full itx ย้ายมาใส่เป็น เคส mini itx การประกอบเครื่องนี้ถ้าบอกตรงๆเลยก็คือถ้าความยากระดับ หนึ่งถึงสิบ ผมให้ เจ็ด หรือ แปด เลยนะครับ เพราะว่าพื้นที่มันเล็กมาก บวกกับประสบการณ์ในการประกอบเคสเล็กๆแบบนี้ของผมไม่มี อันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เคยประกอบเคสอัปเกรดอะไรบ่อยอยู่แล้ว น่าจะมีความถนัดมากกว่านี้นะครับสำหรับผมนี่คือเป็นครั้งแรกที่ประกอบเคสนี้ก็เลยให้ไปที่ เจ็ด หรือ แปด แต่มันก็ไม่ได้ยากมากนะครับ แค่ว่าใช้เวลากับมันนิดนึงนะครับก็ประมาณนี้สำหรับใครที่มีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ แนะนำกันได้นะครับ แล้วก็ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เห็นแล้วชอบถูกใจยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้โกเต๋า Country Boy ด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ Country Boy Review ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ เปิด power supply ปุ๊บ อ่ะ โอเค เอ่อ ไฟเมนบอร์ดมาแล้ว มาอย่างวะ ลองเปิด power switch ดูนะฮะ อ้าว เฮ้ย ทำไมไม่ติดวะ เราลืมเปิด power switch นี่ปิดเอาไว้ เดี๋ยวเราเปิดนะครับปึ๊บอ่าไฟบอร์ดมาแล้ว จิ้มปุ่ม power นี่พัดลมหมุนเรียบร้อยแล้วนะครับติดเรียบร้อยแล้ว อ่า แรมไฟมาแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอดูหน้าจอหน้าจอแจ้งเตือนแล้ว เมนบอร์ดบูตแล้ว เรียบร้อยติดเรียบร้อยแล้วครับโอเค แค่นี้แหละบ๊ายบายไปแล้ว